มาดูที่เมืองไทยประกันชีวิตบ้างนะครับ
ค่ะ
เพราะมีการประกาศเปิดตัวโปรเจกต์ใหญ่ทีเดียวครับ ก็คือโครงการอาคาร 66 Tower นะครับ เป็นอาคารออฟฟิศเกรด A ย่านสุขุมวิทครับ คุณสาระล่ำซำนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนเปิดเผยว่า เมืองไทยประกันชีวิตครับ จัดงานเปิดอาคาร 66 Tower The Living Workspace Solution อาคารสำนักงานให้เช่าเกรด A สูง 28 ชั้น ใกล้ซอยสุขุมวิท 66 นะครับ ง่ายต่อการเชื่อมต่อย่านธุรกิจเศรษฐกิจชั้นในหรือว่า CBD ภายใต้คอนเซปต์ Human Centric Living Workplace นะครับ มุ่งเน้นออกแบบพื้นที่โดยเน้นผู้ใช้งานอาคารเป็นศูนย์กลาง พื้นที่เช่าทั้งหมดประมาณ 30,000 ตารางเมตร โดยมีบริษัท CBRE ประเทศไทยนะครับ เป็นตัวแทนในการปล่อยเช่าพื้นที่สำนักงานหลักของโครงการ 66 Tower เนี่ยมีจุดเด่นทั้งเรื่องการออกแบบที่ทันสมัยควบคู่ไปกับความยั่งยืนครับ มีพื้นที่เช่าแบบเปิดโล่งนะครับ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้งานของผู้เช่า 66 Tower เนี่ยก็มีรางวัลการันตีนะครับหลากหลายทีเดียวไม่ว่าจะเป็นรางวัล Award Winner Office Development Thailand นะครับ แล้วก็ Best Office Architecture Thailand จากงาน Asia Pacific Property Awards ครับ รางวัล BSA Building Safety Award 2022 ระดับ Gold แล้วก็ยังได้รับ การรับรองมาตรฐานสากลอาคารสีเขียวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือว่า LEED นะครับที่ระดับ Gold ด้วย รวมทั้งมีมาตรฐานอาคารด้านเทคโนโลยี หรือว่า Y Score ระดับ Gold เช่นกัน
66 Tower นะครับซึ่งเป็นอาคาร 28 ชั้นนะครับอยู่ในพื้นที่อยู่ทั้งหมดเนี่ย 4.2 ไร่ด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นตึกที่ทางบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นการลงทุนของเมืองไทยประกันชีวิตนะครับเพื่อว่าให้ปล่อยให้เช่านะครับผู้เช่าของตัวอาคาร 66 เนี่ยนะครับเป็นผู้เช่าที่มีความหลากหลายมากทั้งในแง่ของไซส์องค์กรใหญ่ องค์กรที่เป็นกลาง แล้วก็เล็กหรือแม้แต่สตาร์ทอัพด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ก็มี co-working space ด้วยนะครับแล้วก็ Facility จริงๆเนี่ยก็มีการที่ใช้ในเรื่องของห้องประชุมต่างๆนี่นะครับเป็นส่วนกลางได้นะครับอาคารนี้เนี่ยนะครับต้องเรียนว่าเป็นเรื่องของการที่ล้อเลียนไปกับของความยั่งยืนนะครับในมิติของ ESG ก็คือเป็น LEED Gold
ท่านที่สนใจก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาคารนี้นะครับ 66 Tower ได้ที่เว็บไซต์ www.66 นะครับ 66 เนี่ยนะฮะขีดกลาง tower.com 66-tower.com นะครับหรือสอบถาม เกี่ยวกับการเช่าอาคารสำนักงานพื้นที่ค้าปลีกนะครับ โทรศัพท์ก็ได้ 021191500 หรือ 021192712 นะครับ ก็ติดต่อได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งจนถึง 5 โมงเย็นครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสนะคะในเรื่องของการลงทุนนะคะด้านอสังหาริมทรัพย์ครั้งหนึ่งของทางด้านเมืองไทยประกันชีวิตแหละค่ะ